สวัสดีครับคุณฟังที่รักครับ กรุงเทพธุรกิจการเมืองพาดหัวข่าวบอกว่าเปิดแฟ้ม สามสิบเจ็ด ปีวุฒิสภาซักฟอก สอง รัฐบาล เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ การยื่นญัตติของสมาชิกวุฒิสภาชุดปัจจุบันเพื่อเป็นการทิ้งทวนผลงานก่อนจะหมดหน้าที่ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ แม้ว่าจะโดนค่อนแคะว่าไม่มีทางเป็นไปได้เพราะด้วยเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสาม กำหนดให้ใช้เกณฑ์เข้าชื่อไม่ต่ำกว่า หนึ่งในสาม หรือ แปดสิบสี่ คนจากจำนวนทั้งหมด สองร้อยสี่สิบเก้า คน เพราะว่าสวปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่จะเปลี่ยนท่าทีไปสนับสนุนในเศรษฐาทวีสินและรัฐบาลจากพรรคเพื่อไทยนะครับ ดูได้จากเสียงโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกทั้งเมื่อดูสาระของญัตติอภิปรายทั่วไปในประเด็นหลักๆ เจ็ด ประเด็นและข้อย่อยอีก ยี่สิบเจ็ด ข้อเนี่ยไม่มีสวที่กล้าเปิดหน้าหาเรื่องใส่ตัวในวาระสุดท้ายของการดำรงตำแหน่ง เนื่องจากมีรายละเอียดที่น่าหวั่นนะครับว่าจะเกิดปัจจัยที่ทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์และนำไปสู่ความขัดแย้งทางการเมืองขึ้นมาก็ได้ อีกทั้ง ในห้วงสี่เดือนที่เข้ามาบริหารบ้านเมืองเนี่ยหลายเรื่องรัฐบาลเศรษฐายังไม่ได้ทำอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับ ทว่าฝั่งที่ไฟเรื่องนี้หรือว่าสู้เรื่องนี้ซึ่งนำโดยกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนที่มีเสรีสุวรรณภานนท์ มีเจเด็ดอินสว่างเป็นแกนนำเนี่ยก็ยังคาดหวังว่าวุฒิสภาจะได้โอกาสทำหน้าที่ในการตรวจสอบรัฐบาล และก็ชี้ช่องการติดตามปัญหาที่คาดการณ์ว่าจะกระทบต่อประเทศและประชาชนในอนาคตเหมือนกับที่เคยเกิดมาแล้วในรัฐบาลยุคไทยรักไทยเช่นโครงการรับจำนำข้าวเป็นต้น กลไกที่รัฐธรรมนูญกำหนด ให้สวมีหน้าที่กำกับการบริหารราชการแผ่นดิน ไม่ใช่เพิ่งจะเกิดขึ้นในรัฐธรรมนูญปัจจุบันนี้เท่านั้นนะครับ ยังพบว่าผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยได้บัญญัติให้มีมาตรการควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินโดยวุฒิสภาเกิดขึ้นมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วก็ฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งกำหนดบทบัญญัติทำนองเดียวกันให้อำนาจสวมีสิทธิ์เปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อให้คณะรัฐมนตรีแถลงข้อเท็จจริงหรือชี้แจงปัญหาสำคัญเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินได้โดยไม่มีการลงมติ จากการบันทึกข้อมูลของคลังสารสนเทศของสถาบันนิติบัญญัติเนี่ยนะครับ สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรพบว่า ตั้งแต่มีรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จนถึงปัจจุบันเนี่ย รวมแล้ว สามสิบเจ็ด ปี มีวุฒิสภาใช้สิทธิ์ขอเปิดอภิปรายทั่วไปรัฐบาลรวม สี่ ครั้งด้วยกัน ครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในสมัยรัฐบาลของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ในรอบนั้นเนี่ยนะครับสมชายแสวงการและคณะได้ใช้กลไกรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ให้รัฐบาลชี้แจงในประเด็นปัญหาสำคัญโดยพุ่งเป้าไปยังประเด็นการเมืองกรณีการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดง ที่บุกล้มการประชุมอาเซียนสมิตที่พัทยา รวมไปถึงกรณีการกล่าวหาว่ามีคนอยู่เบื้องหลังการกระทำของคนเสื้อแดงซึ่งเคยเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วหนีไปต่างประเทศก็คือทักษิณชินวัตรนี่แหละครับ แล้วก็มีการโยงใยไปยังก๊วนที่แฝงแนวคิดล้มสถาบันซึ่งขณะนั้นอภิสิทธิ์และรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเข้ามาชี้แจงด้วยตนเอง ต่อมาเป็นครั้งที่สองครับในเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีสวสองกลุ่มขอใช้สิทธิตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญซักฟอกรัฐบาลอภิสิทธิ์อีกครั้งหนึ่ง เป็นกลุ่มของเรืองไกรลีกิจวัฒนะและก็ก๊วน สี่สิบ สวซึ่งนำโดยคำนวณสิทธิสมาน สมชายแสวงการรสนาโตสิตระกูลตั้งคำถามถึงวิกฤตในบ้านเมืองโดยเฉพาะการชุมนุมทางการเมืองของกลุ่มนปชในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งการชุมนุมในครั้งนั้นแม้ว่าเจตนาของการเรียกร้องต้องการให้มีการยุบสภาแต่กลับมีประเด็นที่ซ่อนที่ก้าวล่วงถึงการแบ่งแยกชนชั้นล้มระบอบอำมาตยาธิปไตยพร้อมกับแฝงกระบวนการทางการเมืองที่แปลกแยกไปจากระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งต่อมาก็ถูกขยายความไปเป็นขบวนการล้มเจ้านั่นแหละครับ ครั้งต่อมาเนี่ยเป็นครั้งที่สาม เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ต่อเนื่องอีกครั้งหนึ่งวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในช่วงรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรยุคนั้นสวเนี่ยเปรียบเสมือนกับปลาสองน้ำนะครับคือมาจากการสรรหาส่วนหนึ่งแล้วก็มาจากการเลือกตั้งอีกส่วนหนึ่ง ทำให้กลไกการตรวจสอบรัฐบาลเนี่ยมีทั้งฝ่ายที่จ้องเอาเป็นเอาตายและฝ่ายที่ปกป้อง จะเห็นได้จากการเสนอยติอภิปรายทั่วไปในสองก๊วนยื่นพร้อมกันเหมือนเป็นการแก้เกมกันโดยยติแรกตรวจสอบแบบเจาะจงในโครงการของรัฐบาล คือโครงการรับจำนำข้าวทุกเมล็ดงบประมาณ สี่แสนแปดพัน ล้านบาท เสนอโดยก๊วน สี่สิบ สวและยติของวิชาญสิริชัยเอกวัฒน์ประเด็นการบริหารราชการแผ่นดินที่ส่อว่าจะเกิดความเสียหายแก่บ้านเมือง ซึ่งพบว่ามีเนื้อหาที่เกี่ยวกับการบริหารราชการทั่วไปทางด้านสังคมกระบวนการยุติธรรมคุณภาพชีวิตและก็ทรัพยากรธรรมชาติ ตอนนั้นเนี่ยนะครับนายกยิ่งลักษณ์ชี้แจงต่อที่ประชุมวุฒิสภาด้วยตนเอง แล้วก็ส่งรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงรายละเอียดทั้งบุญทรงเตริยาภิรมย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในขณะนั้น ยุทธพงศ์จรัสเสถียรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในขณะนั้น ณัฐวุฒิใสยเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในขณะนั้น มีอยู่ช่วงหนึ่งของการชี้แจงจากปากคำของยิ่งลักษณ์เนี่ย เธอยืนยันครับบอกว่านโยบายรับจำนำข้าวของรัฐบาลไม่มีประเด็นการทุจริตส่วนที่เป็นข้อกังวลได้ให้หน่วยงานของรัฐบาลและกลไกเฉพาะของรัฐบาลเพื่อติดตามป้องกันเหตุแล้ว แม้ว่าการสืบสวน แม้ว่าการตรวจสอบ และคำพิพากษาจะกินเวลานานแต่ผลลัพธ์ของเรื่องนี้จากศาลตั้งต้นในการอภิปรายทั่วไปของวุฒิสภารอบนั้นเนี่ย ทำให้มีรัฐมนตรีและก็พ่อค้าหลายคนถูกพิพากษาให้จำคุกในปัจจุบันนี้นะครับ การตรวจสอบนโยบายประชานิยมที่สร้างความเสียหายรอบนั้น ถูกต่อยอดเป็นบทบัญญัติปราบโกงที่รัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้ให้องค์กรอิสระมีบทบาทในการตรวจสอบนโยบายของพรรคการเมืองที่ใช้ในการหาเสียง นโยบายของรัฐบาลที่ส่อว่าจะกระทบต่อเสถียรภาพความมั่นคงทางเศรษฐกิจเหมือนกับเป็นการระงับยับยั้งความเสียหายในอนาคตด้วย ทว่านัยยะทางการเมืองเพื่อไม่ให้นักการเมืองใช้ช่องทางทุจริตเชิงนโยบายเพื่อสร้างแต้มต่อทางการเมืองและแฝงไปด้วยการเอื้อประโยชน์หรือได้ประโยชน์ต่างตอบแทนจากนโยบาย มาถึงครั้งที่สี่ครับเมื่อเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครั้งนั้นเนี่ยนะครับพลตำรวจโทยุทธนาไทยภักดีและคณะ ได้ยื่นซักฟอกรัฐบาลยิ่งลักษณ์อีกครั้งหนึ่งโดยพุ่งเป้าไปที่ปมปัญหาด้านการเกษตรโครงการรับจำนำข้าวที่ทำให้เกิดผลกระทบทางเศรษฐกิจเกิดหนี้สาธารณะขึ้นมาพร้อมกับชี้ให้เห็นถึงนโยบายประชานิยมที่เป็นมะเร็งร้ายของบ้านเมือง ส่วนครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ห้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นความพยายามยื่นญัตติอภิปรายทั่วไปในวุฒิสภาในรัฐบาลเศรษฐาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งซึ่งต้องน่าจับตามองนะครับว่าจะเกิดมรรคผลอะไรในทางการเมืองหรือไม่ โดยเฉพาะปมแจกเงินหมื่นดิจิตอลวอลเล็ตที่ฝ่ายการเมืองเนี่ยตั้งป้อมเอาไว้ว่าส่อว่าจะซ้ำรอยโครงการประชานิยมอย่างโครงการรับจำนำข้าว และก็ต้องจับตามองด้วยนะครับว่าการซักฟอกรัฐบาลของวุฒิสภาชุดที่สิบสองเนี่ยจะถูกนำไปขยายผลจนนำไปสู่จุดเปลี่ยนของรัฐบาลเพื่อไทยและนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าเศรษฐาทวีสินหรือไม่นะครับ